สวัสดีครับที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาดูฟาร์มไก่ดำที่ไร่นะครับ อ่าไก่ดำก็ออกไข่เยอะนะครับ อันนี้ก็เลขสิบสองนี่ครับที่ผมเห็นคือผมจะให้หนึ่งแม่นะจะครับฟัก ลูกแค่สิบสองฟองนะครับซึ่งมันออกไข่ไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยครับผมก็จะเก็บไปทานหรือเก็บไปขายนะครับ ตอนนี้ผมจำหน่ายฟองละเจ็ดบาทนะครับ <coughs> นี่แม่นี้ก็กำลังกอกเพื่อจะออกไข่นะครับ นี่ครับหลังนะครับ <coughs> ตอนนี้ออกไข่อยู่ สามแม่นะครับ อีกหนึ่งแม่เนี่ยรังนี้รังนี้คือ รังที่กำลัง กอกชุดที่สาม รุ่นที่สามนะครับแม่นี้ นี่ผมเลยปล่อยไว้แปดฟองนะครับ ครับ ก็ นี่ครับฟาร์มไก่ดำ อีกหน่อยจะมีลูกไก่ดำจำหน่ายนะครับ ตั้งใจว่าจะจำหน่าย เป็นลูกไก่ด้วยนะครับ <coughs> แต่เช้านี้ คุณแม่อยากทานไข่ครับไข่ที่ในตู้เย็นหมดก็ลงมาเก็บให้แม่ก่อนนะครับ โอเคครับผมเช้านี้ ประมาณนี้นะครับ กับฟาร์มไก่ดำที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชต์วังน้ำเย็นไปไปทานไข่กันครับ ไข่สด สะอาดปลอดภัยจากไร่อภิรัชต์เราเองครับผมสวัสดีครับ